แรกนะคะทั้งอนุบาลและก็พี่ประถมนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มาวันนี้วันแรกนะคะไม่ต้องตกใจนะคะลูกสาวลูกชายที่ยังไม่มีชื่อและยังไม่มีห้องนะคะไม่เป็นไรนะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะส่งกับคุณครู
ธงชาติและเพลงชาติไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละ ของบรรพบุรุษไทย ทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเนื้อรักไทย เป็นประชารัฐ มหาสถานส่วนอยู่ดำรงคงไว้ ป่าทั้งมวล ด้วยพระ คาโตภะคะวตาธัมโม ภะคะ ธัมมังนัมมาสา มิ ว่า สุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
นะคะไม่ต้องตกใจนะคะถ้าลูกสาวลูกชายไม่ได้มาเข้าแถวนะคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกนะคะต้องให้โอกาสลูกสาวลูกชายประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เด็กดีของคุณครูทั้งหมดแถวอุ้ยสิ ค่ะ เก่งทุกคนเลยค่ะเห็นไหมคะลูก วันนี้มีเจ้าชายโจ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียน ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมาย คุณครูใจดีทุกคน ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงาย จะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้น ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายาย เที่ยวสบายพักผ่อนลัวลัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว วันพุธใส่ชุดพละแล้ว ได้ออกกำลังกาย วันพฤหัสสวดมนต์แล้ว วันศุกร์จะได้หยุดกันแล้ว แล้วแม่มารับเราแล้ว มารีบกลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียน ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมาย คุณครูใจดีทุกคน ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงาย จะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้น ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายาย เที่ยวสบายพักผ่อนลัวลัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว วันพุธใส่ชุด พารักแล้วให้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จะได้หยุดกันแล้วแล้วแม่มารับเราแล้ว มารับรีบกลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ มันจะไม่เจอเพื่อนแล้วอันปาได้เรียนกันแล้ววันพุธใส่ชุดพละแล้วให้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จะได้หยุดกันแล้วแล้วแม่มารับเราแล้ว มารับรีบกลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ
จับเอวเลยค่ะใส่แรงๆเลยค่ะ
กลับบ้านกันเลยค่ะแม่
เก่งทุกคนเลยค่ะ เด็ก
มาแล้ววันนี้เจ้าชายจะมาเล่นเกมอะไร เกมอะไรนะเจ้าชายบอก เฮ้ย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 หมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำกระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแทะอ่ะแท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 ะปลาหมอแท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 ะปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำสี่
แตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาอ่ะแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมา
อ่ะเจ้าหญิงขึ้นรถอีแตนเลยค่ะ เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนไปข้างหน้าแตนแตนอ่ะแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาอ่ะแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมา
อัพ แตนแตนเฮ้ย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  เอวเอวมาเอวมาเอวมา เฮ้ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนไปข้างหน้าแตนแตนไปข้างหน้าแตนแตน
เอ้ยขอเสียงปรบมือให้แตงแต่แล้วเขามา พร้อมอ่ะอ่ะ
ฮิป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 โปโอ้โห ตัวมันใหญ่
เฮ้ย
มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาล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 า
เฮ้ยเฮ้ย ลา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 อ่ะ
ฮิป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 โป
ฮิปโป
โอ้โห ตัวมันใหญ่
มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
มันเดินอุ้ย มันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลาตาลาลาตาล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 า
ลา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  โอทะเลแสนงาม
ฟ้าสีครามสดใส สดใส สดใสมองเห็นเรือใบ
มอง
เรือใบ เรือใบ
แล่นอยู่ในทะเลทะเลทะเลหาดสวยงามเห็นปู
เห็นปูเห็นปู
ดูสิดูหมูป่า
กุ้งหอยนานา
อยู่ในท้องทะเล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  โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครมีลูกบอลอยู่ในมือ
ฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆพัดพัดการไป กิ่งก้านใบชาติผ้าใบการกิ่ง กิ่งก้านใบชาติผ้าใบการกิ่งฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆพัดพัดการไปกิ่งก้านใบชาติผ้าใบการกิ่งกิ่งก้านใบชาติผ้าใบการกิ่งฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆพัด กิ่งก้านใบชาติผ้าใบการ
ยืนขึ้นเลยค่ะ ยืนขึ้นเลยนะคะ แล้วให้มายืนตรงกลางวงนะคะ ให้ไปเลือก คุณครู คุณครูของเราออกมาหนึ่งท่านค่ะ ยืนตรงกลางนะคะ จะเอาคุณครูท่านไหนดีคะ คุณครูท่านไหนดีคะ มาเลยค่ะ ชี้เลยค่ะ ชี้เลยค่ะ โอ้โหดู มาแล้วนะคะคุณครู
อยู่ในน้ำปลาหมออยู่ในน้ำกระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแดง
อาปะจาปะจาอาปะจาปะจาฮะอ่าฮะอ่าฮะ
Four, yes, four. One, two, three, four.
สุดยอดสเปคสุดยอดเลยอ่ะต่อมาสิงโตรออะไรสิงโตเขียนเลขสามโอเคไหมอ่ะเขียนเลขเธอเอามือนี้ขึ้นมาจะไปกำอะไรอยู่
Seven, right? Seven.
อ่ามีแล้วนะ ฮะ ปากโกกับผมลูก ปากโกกับผมมีอยู่คนเดียว
ส่งนกอะไรมาคะ นกกระสามา ส่งนกกระสามา กบที่เหลือก็ไปอ้อนวอนเทวดาอีกครั้ง แต่เทวดาบอกว่าพวกเจ้าได้แต่ขอไม่รู้จักพอ จงอยู่กับนายของพวก อ่ะต่อไป รถประจำทางนะคะ เรียกว่าอะไรรถประจำทาง บัส บัสเดี๋ยวไปก่อน
สุดยอดลูก
อ่ะพูดตามรอเรือเสียงเร เร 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 ดอเด็กเสียง
โด
รอเรือ มี มี โด เร มี ต่อไปหมายเลขสี่ นะ ซอโซ่เสียงซอน
ลูกลิงไปอ้อนคอเคลียร์ ขาป่วยไปต้นแก้วตกใจลูกลิง ขอโทษนะคะ
มิ้นน้องมิ้นมานั่งนี่มา
เวทมาถ่ายกล้องแล้วถ่ายวิดีโอ
เมาเมาเมาติมา
เก่งมากเก่งมากเอากินข้างบน
ไม่ต้องลบสิถ้าลบมันก็ไม่เสร็จไง
ใช่ใช่
น่ารัก
แต่พูดไม่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอกอย่าเพิ่งขออาร์ต พี่จะต้องติดด้านหน้า
อย่าชนกันนะ ไม่ตายหรอก
เดินอ้อมไป
นาวา
เดินอ้อมเดินอ้อม
สีไปเก็บนาวานาวาเอาสีไปเก็บไป
น้องกรีนเดินอ้อมเดินอ้อมอย่าผ่ากลางวงลูก กรีนเดินอ้อม
อ่า ต่อเป็นรูปรถไฟนะคะ อ่าครูปื้มค่ะ